Nietzsche คือคนที่เป็นปริศนา เขาเป็นนักปรัชญาที่แปลกประหลาด สิ่งที่ Nietzsche เขียนไว้ส่งผลกระทบต่อหลากหลายคนซึ่งแตกต่างกันมาก เช่น ซิกมุนด์ ฟรอยด์ C.G. ยุง จอร์แดน บี พีเตอร์สัน ฮิตเลอร์ และกลุ่มนาซี ในปัจจุบันนักคิดยังชอบพูดถึงและเรียนรู้ถึงแนวคิดของ Nietzsche แต่ตอนที่ Nietzsche เขียนไว้หนังสือของเขาในศตวรรษที่ 19 ไม่มีใครสนใจคำพูดและความคิดของเขามากนัก Nietzsche ไม่มีตังค์และท่าทางที่เขาวิจารณ์โลกอย่างลึกซึ้งนำไปสู่การเสียสติ สุดท้าย Nietzsche เสียชีวิตที่โรงพยาบาลบ้า วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสองแนวคิดที่ Nietzsche สร้างขึ้นมาอย่างชาญฉลาด Nietzsche สร้างแนวคิดเรื่องคนเด่นที่เขาเรียกว่าซูเปอร์แมนหรือ Übermensch และเขาสร้างแนวคิดเรื่องคนต่ำต้อยที่เขาเรียกว่า The Herd Nietzsche มองว่า The Herd ประกอบด้วยคนสองประเภท The Last Man และ The Slave Nietzsche หมายความว่า The Last Man เป็นคนธรรมดาธรรมดาซึ่งไม่อยากทำอะไรพิเศษ คนแบบนี้ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ พวกเขาอยากใช้ชีวิตสบายๆ เป้าหมายของพวกเขาคือความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Nietzsche อธิบายว่า The Slave หรือทาสเป็นคนอันตรายกว่า คนประเภทนี้รู้สึกว่าชีวิตลำบากมากเกินไป พวกเขาเป็นคนอ่อนแอและไม่ได้บรรลุอะไรเลย The Slave รู้สึกว่าโลกทำให้พวกเขาทรมาน ตามนั้นความไม่พอใจและความอิจฉาคืนอยู่ที่จิตใจของทาสนี้ พวกเขามองว่าผมเองไม่ได้มีความสุขและไม่ได้บรรลุสิ่งใด เช่นนั้นคนอื่นไม่ควรที่จะบรรลุสิ่งใดด้วย ความอิจฉาและความไม่พอใจทำให้คนประเภทนี้ไม่ยอมรับความสุขและความสำเร็จของคนอื่นที่ดีกว่าเขา เรามาฟังคำพูดของ Nietzsche กัน สุดท้ายเรื่องนี้โหดร้ายที่สุด พวกเขาสร้างแนวคิดที่ว่าคนดีต้องอยู่ที่ด้านของคนอ่อนแอ ป่วยและล้มเหลว การกระทำนี้อยู่ตรงข้ามกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติ แนวคิดนี้สร้างอุดมคติที่ต่อต้านซูเปอร์แมนและคนที่น่าภูมิใจ ซึ่งมองอนาคตในแง่ดี และส่งผลอย่างมากต่ออนาคต พวกเขาเรียกคนเด่นแบบนั้นชั่วร้าย และพวกเขาเชื่อว่าแนวคิดนี้คือคุณธรรม Nietzsche เรียกแนวคิดของคนพวกนั้นว่า Herd Morality หรือคุณธรรมของฝูงชน Nietzsche อธิบายว่า The Herd หรือฝูงชนนั้นอันตราย เพราะคนจำนวนมากอยู่ในกลุ่มนั้น และพวกเขามีโอกาสที่จะกำจัดคนเด่น โดยเฉพาะคนประเภททาสมีแนวโน้มที่จะทำลายคนอื่น เพราะพวกเขาอยากให้ทุกคนอยู่ในระดับของพวกเขาและไม่มีความสุขกัน Nietzsche มองว่ากลุ่มสังคมนิยมและคนที่สนับสนุนความเท่าเทียมกันทำตามแนวคิดของคุณธรรมฝูงชน ลัทธิแบบนั้นไม่อยากให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุด ไม่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และไม่สนับสนุนความเด่น ความยิ่งใหญ่ คุณธรรมฝูงชน อยากทำให้ทุกคนเท่าเทียมกัน และติดอยู่ในระดับต่ำสุด ตามนั้น Nietzsche โต้ต้านแนวคิดของคุณธรรมฝูงชนอย่างหนัก เขาถามว่าเราบูชาความยิ่งใหญ่และสนับสนุนความเด่นไหม ตอนนี้เราน่าจะเข้าใจแล้วว่า Nietzsche มองคนอ่อนแอแบบไหน แล้วเขาต่อต้านแนวคิดใด แต่ Nietzsche อยากให้เราปฏิบัติตัวแบบไหน และเขาสร้างแนวคิดอะไรสำหรับคนเด่น คำถามนั้นนำเราไปสู่ Übermensch หรือ Superman อีกแนวคิดสำคัญของ Nietzsche ที่ส่งผลต่อนักปรัชญาหลากหลายคน Nietzsche อธิบายว่า Übermensch เป็นคนเด่นและพวกเขาต้องแยกออกจากฝูงชนและคนธรรมดา คนเด่นต้องเลือกเป้าหมายสูงส่งในชีวิตที่ส่งผลดีต่ออนาคต พวกเขาควรที่จะคิดถึงประโยชน์ของสิ่งที่เขาทำในวันนี้และอีก100 ปีถัดไป การเดินทางที่นำคนเด่นไปสู่เป้าหมายแบบนั้นทำให้เขามีความสุขและใช้ชีวิตที่มีความหมาย Nietzsche กล่าวว่า คนปัจจุบันมุ่งเน้นที่ชีวิตสั้นๆของเขา พวกเขาอยากได้ผลไม้จากต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ ตามนั้นพวกเขาไม่ยอมปลูกต้นไม้ใหญ่ที่เราต้องดูแลหลายร้อยปี แต่ต้นไม้แบบนั้นสามารถเป็นร่มเงาต่อหลายศตวรรษได้เท่านั้น คนเด่นคิดเป้าหมายแบบนั้นได้ยาก Nietzsche อยากให้คนเด่นไปหาความสันโดษ Nietzsche กล่าวว่าแนวคิดของความยิ่งใหญ่ประกอบด้วยคุณธรรมสูง ความคุ้นเคยกับการอยู่คนเดียว การยอมรับความแตกต่างกัน และการใช้ชีวิตอย่างอิสระ สิ่งที่ทำให้แนวคิดของ Nietzsche พิเศษคือแหล่งกำเนิดของเป้าหมาย คนส่วนมากพบเจอเป้าหมายที่ศาสนาวัฒนธรรมหรือสังคม แต่ Nietzsche อยากให้คนเด่นพบเจอเป้าหมายในจิตใจของตัวเอง ซูเปอร์แมนของ Nietzsche ควรที่จะสนใจว่าปัญญาและจิตใจอันชาญฉลาดของตัวเองคิดสิ่งใดออกเท่านั้น ซูเปอร์แมนไม่ควรที่จะสนใจว่าคนอื่นหรือแนวทางคิดธรรมดาธรรมดามองเป้าหมายของเขาอย่างไร Nietzsche อธิบายว่าศาสนาและคุณธรรมปกติเป็นแนวทางสำหรับคนในฝูงชน แต่เรื่องแบบนั้นต่ำไปสำหรับซูเปอร์แมน ผมคิดว่าท่าทางที่Nietzscheอยากทำให้ซูเปอร์แมนหาแนวทางคิดของตัวเอง มันน่าสนใจแต่มันอันตรายด้วย Nietzscheเองทอดทิ้งค่านิยมและแนวทางของศาสนา วัฒนธรรมและสังคม เขาพยายามหาค่านิยมและแนวทางกับปัญญาและจิตใจของตัวเองเหมือนซูเปอร์แมนของเขา ท่าทางนั้นนำNietzscheไปสู่การเสียสติและการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบ้า ผมคิดว่าค่านิยมของศาสนา วัฒนธรรมและสังคมเป็นเหมือนสมอที่ช่วยให้เราไม่หลงทางและให้ไปที่การเดินทางบนมหาสมุทรอันรุนแรง ซึ่งเป็นชีวิตของเรา คุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไร คุณธรรมฝูงชนและซูเปอร์แมนของNietzscheเป็นแนวคิดที่ช่วยเราเห็นโลกชัดกว่า หรือแนวคิดของNietzscheทำให้เราสับสนเท่านั้น แสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอได้เลย ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอของความลับจากอีกโลก